สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Jamjuree TASSAPONG รหัสนิสิต 6521603931 ค่ะ อาณาจักรสิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็น 5 อาณาจักรก็จะมีโมโนรา โปรติสตา ฟังไจ สัตว์ และพืชค่ะ โมโนราจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างแบบโปรคาริโอต จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็มีผนังเซลล์ที่มีเปปติโดไกลแคนเป็นส่วนประกอบการดำรงชีวิตเป็นผู้ย่อยสลาย แล้วก็จะมีรูปร่างอยู่ 3 แบบก็คือแบบกลม แบบแท่ง แบบเกลียว อย่างเช่นพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน หรือว่าไซยาโนแบคทีเรียค่ะ โปรติสตาเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดยูคาริโอต จะเป็นเซลล์ที่มีทั้งเซลล์เดียวและหลายเซลล์ อย่างเช่นโปรโตซัว โปรโตซัวก็จะคล้ายๆสัตว์ อย่างเช่นอะมีบา พารามิเซียม พวกนี้จะเป็นพวกบริโภค แล้วก็จะเป็นสาหร่ายต่างๆ เช่นสาหร่ายสีเขียว สาหร่ายสีน้ำตาล แล้วก็โปรติสตาก็จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียส แต่ว่าเซลล์ยังไม่มีการจัดเรียงตัวเป็นเนื้อเยื่อ ส่วนฟังไจ ฟังไจเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งเซลล์เดียวและหลายเซลล์ แต่ว่ายังไม่มีการพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อ แต่ว่ามีเยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นส่วนสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจจะเรียกกันสั้นๆ คือเห็ดรา ไม่มีคลอโรฟิลล์แล้วก็ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ส่วนมีการสืบพันธุ์ก็จะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศค่ะ อาณาจักรสัตว์เป็นอาณาจักรสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่ไม่มีผนังเซลล์ มีเป็นบทบาทของผู้บริโภคที่ต้องได้รับพลังงานจากการกินสารอินทรีย์เข้าไป ส่วนใหญ่มีเนื้อเยื่อและอวัยวะ แต่ยกเว้นพวกฟองน้ำ สัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงก็จะเป็นพวกมีอวัยวะต่างๆ ที่มันซับซ้อน อย่างเช่นพวกระบบย่อยอาหาร พวกระบบประสาทและระบบฮอร์โมน อาณาจักรพืชเป็นอาณาจักรชนิดที่มีหลายเซลล์ เซลล์เนี่ยจะรวมตัวกันเป็นเนื้อเยื่อ แล้วก็ทำหน้าที่แบบเฉพาะอย่างได้ แล้วก็จะมีผนังเซลล์เป็นสารเซลลูโลสที่เป็นผู้ผลิตอ่ะ เป็นผู้ผลิตสามารถสังเคราะห์แสงได้ค่ะ